ตอนนี้โครงการชลประทานก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือคางหมูเนาะ ที่เขาทำต่อท่อผันน้ำลงนาให้กับชาวบ้าน อันนี้ของคนอื่นเขา อันนี้ที่นาของเราเห็นไหม ทำเสร็จเรียบร้อยละ เราจะไปดูว่าเป็นยังไง นี่ ตรงนี้ก็จะถมท่อไปเอาดินปิดกบนะคะไม่ให้ อะไรมันมาเหยียบท่อให้แตก ตรงนี้จะเป็นที่นา จะเป็นท่ออยู่ข้างในเห็นไหมท่อซีเมนต์ท่อ PVC ต่อลงมาที่นา โอ้ ลูกสมุนมาด้วยนะคะวันนี้ปุยฝ้ายกับข้าวเม่า โอเคคลิปนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ